สวัสดีครับเพื่อนๆกลับไปเจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่วุดเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่นเกม Diablo Immortal กันนะครับเกมนี้ก็อยู่ใน Alpha Stage นะครับพอดีโชคดีเป็นผู้เล่นที่ถูกเลือกได้ลองเทสใน Alpha นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าเกมนี้มันจะสนุกสักแค่ไหนนะครับลยุย ดีมันฮันเตอร์โอ้โหภาพนี้ใช้ได้เลยนะครับบาเบเลียนนี่ตัวผู้หญิงดีกว่านะโอ้โหแอนิเมชันไม่เหมือนกันด้วยโอ้โหสุดอลังการงั้นเรามาเล่นบาเบเลียนกันก่อนดีกว่านะ โอ้มีทรงผมอยู่แค่สองทรงสองนี้แล้วกันนะพีวุฒโอเค You sure I can't take you someplace else? Yes, I am. This is the path to town then? Aye. Follow the road and be on your guard. Unfortunate things happen to travellers in that forest. I <sighs> am no defenseless pup. Still, I thank you for the advice. Oh, ma'am, โอ้โหแกสฟิกนี่สวยเลยนะโอ้โสกิลใหม่ตัวนี้สกิลคลีฟนะครับ ปีไม่ได้อะไรเนี่ยอ๋อเลือกสกิลเอเรียแปม์เขาให้โอ้โหเกมนี้มันสมูฟดีมากๆเลยนะครับ <c oughs> อู้ ต้แท็กนี่เรากดค้างได้นะครับ ตัวน่าเกียดมากเลยเอาคอนไปรับประทานก่อนคลิปสกิลคลิปเหล่านี้มี3ชาร์จด้วยกันนะครับจะเห็นได้จากครูดาวแล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ทางด้านล่างขวามือของสกิลเอเกมนี่มันไม่มีดอทนะ ต้องวิ่งหลบอย่างเดียวอาตายแล้วเหรอพวกเงินนี่ก็จะเก็บเองอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเป็นของนี่เราต้องกดกดจิบเอง bless you stranger those vile things they were once my friends my neighbors Gods, if you hadn't arrived thank you it was nothing tell me friend is this the town of wortham yes you should hurry inside where it's safer the old town's rallying at the old chapel head there and someone will sort you out oh voice acting crap. <laughs> เกมค่ายบริสตทนี่ทำพวกนี้ดีอยู่แล้วอะไรเนี่ย Open Inventory ร่ไดวุธใหม่คลิปเลยมันมีออโต้คลิปไหมเนี่ยไม่น่าจะมีนะโอ,อน้นหนเข้ามาดู setting แล้วก็ดูกราฟิกกราฟิกนี่ก็จะปรับสูงสุดเลยนะครับ Ultra าไอเก็60 f r a เฟรมต่อ Second นะครับ แล้วก็มี display brightness โ okay, อเคไปเราไปลุยกันต่อ oh decadent ah, ตายยากจริงๆเลยตัวนี้ <laughs> Is there anything I can do to help? I received word that the mayor was looking for aid, but I can't say I expected to encounter cultists. Indeed. And unfortunately, the mayor is no longer among the living. As you have seen, dark forces have beset this village, and the people here are desperate for help. From what I've gleaned, most of the missing townsfolk were taken to the west. There is an old cave there, but none of the town's guards can make the journey. But you, my friend, you have just the strength we need. If you are willing to aid us, head to that cavern and defeat the evil that surely lies in wait. Oh, level up. Stronger already. ไอ้รอยเท้าที่ให้เราเดินตามนี้ก็ถือว่าโอเคนะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเว y p o อ n ต์เหรอเป็นทรั k นะให้เราวิ่งตามก็โอเคนะแบบนี้ไอ,อ้คอนโทรนี่ค่อนข้างแบบสมูทเลยนะครับ ปกติผมเล่นเกมมือถือประมาณพวกนี้ไม่ค่อยเก่งส่วนใหญ่จะต้องใช้พวกคอนโทรลเลอร์ขนาดเล่นเกมชินิมแพกนี่ถ้าไม่ใช้คอนโทรลเลอร์นี่เล่นบนมือถือนี่แบบเน่ามากๆอะ ยิงใหญ่เดินช้าเลยแล้ววับอีกแล้วเข้ามาในถ้ำแล้วนี่เราต้องทำลายตรงนี้ก่อนนะ ใครที่เล่นเดียบ o 3สามมาก่อนนี่ก็จะรู้ดีนะครับตรงนี้ของตกเต็มเลยโชคดีนะเงินนี่มันเก็บเองอัตโนมัติแอบค้อนไปกิน ได้เลยนะครับสวยดีดตู้เสียงเอฟเฟกต์สกิลมันก็โหตีทีนี้แบบปึมปึมปึมโอ้เจอเชสแล้วอะไรนะใช้พอชั่น รู้สึกว่าของตกเต็มเลยโอ้โหโอ้เปลี่ยนอาร์เมอร์ก็เปลี่ยนลุคของตัวละครด้วยนะครับโอ้โ oh. หดีเทลเจ๋งว่ะตู โอ้เลเวลขึ้นไวมากเลย New skill available มาดูสิโอ้นี่ได้สกิลใหม่นี่ Chained Sphere โอ้สกิลนี้อะไรเนี่ย อ,อ้าวตีไม่โดนอีกเวรกรรมทีคอนไม่โดนสักทีต้องใส่ต้องกดค้างเลงสกิลสักหน่อยนะอุ้ยสตัน ลุยเออโดนแล้วอุย้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเฮลฟ์กล و ในเกมนี้ก็มีนะครับโอ้ไม่โดนอีกแล้ว Okay. Oh, favors me. Can't talk them He killed them. You're all right, friend. Tell me, do you have the strength to make it out of here? yes yes, I, I think so wait one of the others had a portal scroll but we, we couldn't reach it there there it is come let's leave this miserable place forever mm hmm town portal oh lord way ma Thank you properly, friend. I'm Corin, the village's blacksmith. If you need to improve your armor or weapons, please see me. Blacksmith. <laughs> you know. You know. I didn't. Think... Oh I need a Ting. Salvage. All Adventurous returned. How is it possible this is finally over? Ah, it is good to see you've returned safely. What happened in the cave? You're right. Dark forces have indeed set their eyes upon Wortham. The cultist leader mentioned a lord of damnation, said he was seeking some place. Things are far worse than I imagined. The forces of hell are seeking a shard of the world stone, an artifact with the power to create entire realities. If the demons were to obtain it, the results would be catastrophic. We cannot allow this to happen. Please head through the Western Gate, find the coat.

เราเจ็ดแล้ว อยู่นใช้มันดีว่าเงม,มุมมาน,นี่มาน,นี่ยอู้ไม่โดนบาไปแล้ว เล่นพมือถจีก็จะประมาณแบบนี้นะครับสกิลนี่วุดตลอดเลยโอ้โหกระเด็นยิงมือถือมีฟิสิก์ด้ยเหรออืมดึงมันเข้ามาโอ้ยพวกยิงๆนี่น่าลำคาญมากเลยนะ ทำไมเฮฟกอล์ฟมันไม่ตกเลยนะได้อะไรเนี่ยโชว์ดอร์แพดนี่โอ้โหเท่ไว้ฮอันนี้อะไรเลยอ๋อเข็มขัดเข็มขัดนี่รู้สึกว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับอ๋อกดไม่ได้ออกไป นนในก็ในก็ใยไม้ตกกระใจายดึงมันมาแล้วก็คลิปมันแล้วก็ทุบด้วคอนเอาใหมด่ดิมานี่ไม่โดนตู อุ้ยโหให้โดนแลไรว,วะเมื่อกี้นี้มันแรงะนะงน้นน่ะเออนี่ยแล้วว่าแปดเฮ้ยได้เวอร์วินว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดียด๋วยวกดใช้ก่อนนะเวอร์วินมาแล้วสปินทูวินสกิลนี้ใช้เลย อา้อาวออมมนต้องกดค้างโอ้เอ้ยอสังเกตว่าเกมมันไม่มีแมาเนอร์หรือเป็นเฉพาะบาเบเลยนนะ the มาเลย โอ้มีสปินทูวินเป็นไงเบคิวนี่นี่อะไรอะ่ะออลตเทมตอะไรวะมีออลตเทมตเด้อลองกดดิโอ้โอใช้ดาบสองมือขวานสองมือไม่ใช่ดาบสองมือสปินทูวิน ตายเลยเฮ้ยมันแปลงร่างวะ่ะอะไรอะ่ะกิ้งกาทำไมเสียงมันไม่มีซาวเฟิก ก็อย่างว่านะครับเกมยังอยู่ในอัลฟาอยู่อยโอ้ยต้องสู้เหรอโอเค <c oughs> นี่มันหลบได้ไหมวะเนี่ยไม่มีปุ่มหดลดอะสปินทูวินมาแล้วว้ย <c oughs> โอ้โห รู้สึกว่าเวลาสู้กับบอสนี่ไอ้พวกเฮลท์โกลบนี่มันก็ตกให้นะจะตายแล้วอะสปินอืมใช้ให้หมดสกิลวมีอะไรใช้ให้หมดเฮลท์โกลบตกเทียบเลยวะ่ะ ตายเรียบร้อยรู้สึกว่าสกิลนี่มันจะเลเวลอัพให้เองนะครับเราไม่ต้องไปเลเวลอัพมันอืมมาดูสิโ oh. อ้โหของเพียบเลยฮะ เอาอร์เมอร์ได้ไมาสองอันใส่สีฟ้าสิเกงที่เหลือทุบทิ้งโอ้เวล์สโตนไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเกมนี้นี่มันมาก,ก่อนเดียบรูสามหรือว่าหลังเดียบรสามก็ไม่รู้นะ We swore to defend it and paid the price in blood. Kane will know what to do with it. I shopped on my Lord Maga, my What you've accomplished is miraculous, my friend. To face such foes and live to tell the tale. Simply astounding. We were lucky I arrived in time. The cultists were summoning demons. Their leader called out to the Lord of Damnation, a demon named Skarn. Skarn? I have never heard of this name before. And as far as I know, there is no demon lord of damnation. Most troubling. Indeed. And there's the matter of what we do with the shard. This sort of power does not belong in mortal hands. On that we agree. You see, I did not come to Wortham by chance, my friend. A Herodric ritual allowed me to divine the location of several Worldstone shards. I came here hoping to obtain them and destroy them if possible before calamity descends upon us all. Here, come look at this. I think it only fitting that you learn more of the fate befalling our world. I like that world map. I'll do a minute. This is sanctuary. To protect it, you must cross many lands where forgotten evils linger. Yet you must go without fear into the heart of the unknown. This burden falls to us. A chance to fight the darkness. To ensure our home's survival. For a new evil covets the World Stone's power. If a shard falls into Hell's clutches, แมปซูมออกได้มากสุดแค่นี้นะครับอะไรเนี่ย r a c h level 2 w to unlock หมายความว่าอืมอันนี้อาจจะเป็นแค่โซนโซนโซนหนึ่งของของแมปทั้งหมดนะเพราะว่าเวลากดไอ้แมกเนฟฟายกลาสด้านซ้ายมือเนี่ยมันเขียนว่ามัน ้อง level 28ถึงจะล็อกได้แสดงว่าแมบนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับถ้ามีแค่นี้ก็ไม่ไหวมั้งมันเล็กไป the spoke two more world stone One in the nearby of The other fell to the north in the heart of the Darkwood. โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเรามาดูคลาสอื่นกันบ้างนะครับว่าจะหน้าตาเป็นยังไงสกิลจะเหมือน d i a b l รูโหรือเปล่าก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Have fun everybody Bye bye จุบจ๊บ